สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับการกัดฟันนะครับ โดยเฉพาะการนอนกัดฟันว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะมันมีผลเสียอะไรไหม แล้วจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ การกัดฟันนั้นเรามีชื่อเรียกทางภาษาการแพทย์ครับ เรียกว่า bruxism นะครับ bruxism นะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักคำคำนี้ก็ลองไปค้นดูนะครับ มันมีให้เห็นอยู่เยอะๆนะครับ แล้วการกัดฟันเนี่ย อาจจะมีบางคนเคยเห็นหรือเคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ที่คนเขาจะเห็นแล้วก็เล่ากันทั่วๆไปก็คือมีคนที่นอนอยู่เราอาจจะนอนเป็นเพื่อนเขาหรือเราอยู่ข้างๆเขาเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็จะมีการกัดฟันแล้วก็บดฟันไปมามีเสียงคล้ายๆเคี้ยวอยู่นะครับ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงแบบเอียดเอียดกรอดกรอดอยู่ในการกัดฟันแบบนั้น บางคนก็เป็นการกัดแบบ ฟันสบกันแบบกึกกึกกึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับกลางคืนแล้วก็ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นจังหวะจังหวะนะครับ มันก็ไม่มีผลดีหรอกครับ ผลเสียของมันก็คือข้อแรกคนที่นอนอยู่ด้วยเนี่ยก็รำคาญนะครับ อ่าก็อาจจะรำคาญรู้สึกว่าจะกัดฟันจะเคี้ยวฟันอะไรกันนักหนานะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะครับ บางคนเนี่ยกัดฟันแต่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกัดฟันนะฮะแล้วมันก็จะมีปัญหาต่างๆตามมายกตัวอย่างเช่น การที่เราบดเคี้ยวฟันของเราอย่างเงี้ยทุกคืนเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ฟันของเราสึกได้นะครับ บางทีเนี่ยการกัดของเราเนี่ยแรงกัดมันสูงซะจนฟันมันแตกได้เลยนะครับ ก็เป็นที่มาของการที่ทำให้เกิดตัวฟันของเราเนี่ยมันสึกมันหรอมันแตก ถ้าเราต้องใส่อุปกรณ์ทางทันตกรรมบางชนิดอยู่ในนั้น มันก็อาจจะเสียได้นะครับ คนที่ใส่ฟันปลอมก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้คือมันเกิดเพราะว่ากล้ามเนื้อในการบดเคี้ยวของเราเนี่ยมันทำงานมากนะครับ กล้ามเนื้อการบดเคี้ยวของเรามันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้กรามของเรามันหุบเข้าหากันนะ เวลาเรากัดฟันเนี่ย แน่นๆ กล้ามเนื้อตรงนี้นะฮะ มันจะทำงานเยอะนะครับ กล้ามเนื้อตรงนี้เราจะเรียกว่า masseter นะครับ ถ้าเรากัดฟันมากๆ รุนแรงมากๆนะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้ทำงานมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางคนมีอาการปวดหัวเวลาตื่นมานะครับ ปวดหัวมากๆนะครับ หรือข้อต่อของกรามนะครับ ข้อต่อกรามมันอาจจะมีอาการอักเสบ การปวดก็ได้นะครับ ข้อต่อกรามเนี่ยมันอยู่ตรงหูเรานี่แหละครับนะ หน้าหูเราเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าติ่งหูตรงเนี้ยนะครับ เรากดเข้าไปหรือเราจะเอามือเข้าไปในหูเราข้างในก็ได้ แล้วดันมาข้างหน้านิดหนึ่งดันไปข้างหน้านะ แล้วลองอ้าปากดู บางคนจะมีเสียงก๊อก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 หรือบางคนตอนอ้าเนี่ยแล้วเจ็บเลยนะ หรือบางคนไปกดโดนมัน เช่นกดโดนตรงหน้าหูตรงนี้ หรือว่าตอนข้างในเนี่ย เราดันมาข้างหน้าแล้วเราอ้าปากแล้วมันเจ็บนะ อันนั้นอะสงสัยไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการนอนกัดฟันด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะมีโรค บางคนอาจจะเคยได้ยินโรค ที เอ็ม เจ นะครับ จริงๆ ที เอ็ม เจ มันก็ไม่ได้ชื่อโรคหรอกครับ ที เอ็ม เจ มันเป็นตัวย่อนะครับ มันย่อมาจาก temporal mandibular joint ก็คือมันแปลว่าข้อกรามของเรานี่แหละครับ temporal คือเป็น temporal bone เป็นกระดูกชื่อ temporal อยู่ตรงนี้นะครับ mandibular คือเป็นกรามล่างของเรา แล้วไอ้กระดูกตรงนี้กับกรามล่างเรามันจะเชื่อมกันด้วยข้อต่ออันหนึ่งนะครับ ก็คือตรงข้อต่อที่อยู่ในตรงใกล้ๆหูเนี่ยแหละครับ ที่เรียกว่า ที เอ็ม เจ นะ นั้น ข้อเนี้ยถ้ามันอักเสบเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอาการเยอะแยะไปหมด เช่น ปวดหัวเรื้อรังนะครับ อ้าปากแล้วมันเจ็บนะครับ ทำอย่างนี้แล้วมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตรงตรงเนี้ยไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือข้างขวาจะเป็นข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ หรือบางคนอ้าแล้วมันเจ็บมากเลยนะครับ อันเนี้ยคนที่มีโรคนี้อยู่ก็มีความจำเป็นจะต้องไปหาว่ามีการนอนกัดฟันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งการนอนกัดฟันเนี่ยถ้าเรานอนอยู่คนเดียวเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเรานอนกัดฟันนะครับ อ่า นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วมันไม่ดีอย่างไรนะ ทีนี้ แล้วคนไหนบ้างที่จะมีการกัดฟันนะกัดฟันต้องบอกก่อนนะครับ มันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะเวลากลางคืนนะครับ บางคนเนี่ยกัดฟันในเวลากลางวันนี่แหละครับอ่าอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ หรืออาจจะรู้ตัวก็ได้นะครับ โดยคนที่มีความเสี่ยงในการกัดฟันมากๆบ่อยๆเนี่ยนะครับ มักจะเป็นคนที่อาจจะมีความผิดปกติทางระบบประสาท เช่นในเด็กอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เด็กที่เกิดขึ้นมีสมาธิสั้นนะครับ เด็ก cerebral palsy นะครับ หรือเด็กที่มีการผิดปกติเป็น Down syndrome หรือมี Rett syndrome หรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเรามีความผิดปกติทางระบบประสาทเนี่ย กลุ่มพวกนี้จะมีโอกาสในการกัดฟันเวลาหลับมากกว่าคนทั่วๆไปนะครับ หรือคนที่มีการหยุดหายใจในขณะหลับที่เรียกว่า obstructive sleep apnea คนที่มีโรคนี้ก็จะกัดฟันมากกว่าคนปกติ ถ้าเรารักษาโรค โอ เอส เอ หรือ obstructive sleep apnea เรียบร้อยแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยการกัดฟันมันหายไปเองเลย หายสนิทเลยนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นอกเหนือจากนี้เรารู้ว่าการกัดฟันในเวลากลางคืนนั้น มันมีความสัมพันธ์กับการตื่น แต่การตื่นในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราหลับไปแล้วเราตื่นขึ้นมารู้ตัวแล้วว่าเออตอนนี้กี่โมงแล้วรอบๆตัวเรามีอะไรอยู่บ้างนะครับ อันนั้นเป็นการตื่นที่แบบรู้ตัว แต่มันจะมีการตื่นอีกแบบหนึ่งคือการตื่นแบบไม่ได้รู้ตัวเท่าไหร่นะครับ ที่ภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า micro arousal นะครับ micro แปลว่าเล็กๆ arousal เป็นการตื่นขึ้นมานะครับ ก็ตื่นมานิดๆหน่อยๆอ่ะรู้ว่าเอ้ยสมองเราคลื่นสมองมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันจะมีคลื่นสมองเวลาหลับกับคลื่นสมองเวลาตื่น คลื่นสมองเข้าสู่เวลาตื่นนะ คือตอนนั้นเราตื่นแต่ยังไม่ได้แบบลุกออกมาจากเตียงนะครับ ในช่วงนั้นแหละครับที่จะเกิดการกัดฟันขึ้นมานะ ทุกๆ ครั้งที่เราตื่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเกิดการกัดฟัน ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีการตื่นเล็กๆน้อยๆบ่อยครั้งเข้าเนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสกัดฟันได้เพิ่มขึ้น อะไรที่ทำให้เราตื่นได้แบบนั้น อ่า ตรงนี้เลยครับ หนึ่ง การหยุดหายใจในขณะหลับแน่นอน มันทำให้เราตื่นอยู่เรื่อยๆนะครับ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรามีปัญหาอย่างนั้น การนอนกรนก็ทำให้เราตื่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้กัดฟันได้นะครับ ยาบางชนิดโดยเฉพาะยากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยาจิตเวชนะฮะ เช่นอะไรบ้าง เช่น fluoxetine venlafaxine หรืออะไรพวกเนี้ยยาที่รับประทานเพื่อโรคซึมเศร้าเพื่อโรควิตกกังวลต่างๆเหล่านี้นะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยตอนที่เริ่มยาใหม่ๆอาจจะทำให้มีการกัดฟันได้นะครับ แต่ว่าบางคนพอกินไปสักระยะหนึ่งเช่นกินไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยบางทีหายไปเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ หรือบางครั้งอาจจำเป็นจะต้องลดขนาดยาลงนะแต่ถ้าลดไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องไปใช้วิธีอื่น หรือใช้ยาตัวอื่นที่มาแก้ไขภาวะนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นยากาบาเพนตินเป็นต้นนะฮะมันสามารถที่จะแก้ไขภาวะนี้ได้นะครับ อ่า อันต่อมาก็คือเรื่องของความเครียดนะครับ บางคนเครียดมากใช้ชีวิตอย่างเครียดมากๆ ก็จะมีการนอนกัดฟันในเวลากลางคืนได้ คนที่วิตกกังวลเยอะๆ ก็จะเป็นได้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือสิ่งต่างๆ ซึ่งทำให้เราตื่น เช่นอะไรบ้าง แอลกอฮอล์ บุหรี่ นะครับอ่าแอลกอฮอล์บุหรี่เหล้าอะไรเงี้ยนะพวกเนี้ยหรือกาแฟนะครับ ถ้าเราจะใช้ของพวกเนี้ย ในช่วงเวลาตอนที่เราจะนอนอ่ะห้า สี่ ห้าชั่วโมงเนี่ยอย่าไปใช้ของพวกนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการ micro arousal ได้เวลาเราใช้ไปนานๆ แล้วก็จะเกิดอาการกัดฟันแบบนั้นได้เช่นกันนะครับ อ่าก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้แล้วเราต้องไปแก้ไขเรื่องของพวกนี้ให้มันหายไปซะก่อนไม่งั้นเราก็จะไม่ดีขึ้นนะส่วนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเรื่องของระบบประสาทซึ่งมันผิดปกติ ถ้าเป็นในเด็กนะครับบางทีอ่ะมันหายเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะครับแต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นในผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่คนไหนบ้างที่มีโอกาสเกิดการกัดฟันนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับคนที่มีโรคระบบประสาทเช่นเป็นสโตรกก็คือเป็นเส้นเลือดสมองมันแตกหรือมันตันนะครับแล้วก็เกิดอาการทางอ่อนแรงอย่างเงี้ยนะครับเวลานานๆบางคนอาจจะมีอย่างนี้ขึ้นมาได้ คนที่มีพาร์กินสันนะครับมีโรคทางระบบประสาทต่างๆ ก็อาจจะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ในตอนที่อายุเยอะไม่ได้เป็นต้องเป็นตั้งแต่เด็กนะครับ อ่าบางคนตั้งครรภ์ก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นพวกนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยถ้าเรามีความเสี่ยงหรือเราเห็นคนที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำไงดีนะครับ ข้อแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าเราเป็นซะเองเนี่ยเราอาจจะไม่มีคนมาบอกเราก็ได้นะครับ เพราะว่าเรานอนของเราคนเดียวนะแต่ถ้าเรามีอาการเช่นว่าเราตื่นมาแล้วมันปวดหัว ตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่นนะครับ ระหว่างวันเราก็รู้สึกมันเมื่อยกรามนะครับ หรือเราอ้าปากแล้วมันเจ็บตรงนี้มากเลย อ้าได้ไม่กว้าง อ้ากว้างๆเราก็เจ็บนะครับ หรือฟันเรามันผุบ่อยแล้วมันสึกบ่อย หรือเรามีฟันแตกอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยให้เราสงสัยว่าเราเป็น bruxism ไว้ก่อน คือมีการกัดกดกัดฟันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราจะวินิจฉัยได้อย่างไรว่าเราเป็นนะครับ การวินิจฉัยที่ดีที่สุดก็คือการไปทำ sleep test หรือการตรวจการนอนหลับที่โรงพยาบาล เพราะว่าก็จะมีการเอา ตัววัดต่างๆมาแปะตามร่างกายเรา แล้วก็จะดูเลยว่าเรามีการกัดฟันในเวลากลางคืนหรือเปล่านะครับ ถ้ามีนอกเหนือจากการที่บอกว่ามันมีแล้วเนี่ยบางครั้งมันยังเป็นการเจอโรคอื่น เช่น เรามีการหยุดหายใจในขณะหลับร่วมด้วยหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันมีร่วมสองโรคก็อย่างที่ผมเล่าไปครับว่าถ้าเรารักษาโรคการหยุดหายใจในขณะหลับหายแล้วเนี่ยบางทีการกัดฟันมันหายของมันได้เองนะครับ เราก็ต้องรักษาร่วมกันนะดังนั้นการตรวจการนอนที่โรงพยาบาลนั้นจะสามารถบอกท่านได้ว่าเออท่านมีการกัดฟันในเวลาหลับหรือเปล่า แล้วก็มีโรคร่วมอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับอ่ะทีนี้พอเรายืนยันได้แล้วนะครับ ต่อไปเราทำไงดีล่ะ อ่ะประการแรกที่ทุกคนต้องทำก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแน่นอนว่า พวกบุหรี่เหล้านะครับแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะฮะหรือว่ากาแฟอย่าไปใช้ตอนก่อนนอนโดยเฉพาะในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือถึง ห้า ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยถ้ายิ่งท่านใช้ก็จะยิ่งเป็นนะครับอ่าตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะฮะแล้วก็แน่นอนการที่เราพักผ่อนให้มันเป็นเวลาหน่อยนะครับออกกำลังกายลดความเครียดนะความเครียดก็เกี่ยวข้องกับการกัดฟันนะครับพวกนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยทำให้เรื่องของการกัดฟันมันดีขึ้นได้นะครับแล้วก็การฝึกการรีแลกซ์นะครับกล้ามเนื้อคือการคลายกล้ามเนื้อปกติเนี่ยเวลาท่านกัดฟันกัดกัดอยู่เงี้ยนะฮะท่านลองตอนที่กำลังตื่นอยู่เนี่ยลองกัดฟันกัดแน่นๆแล้วลองคลาย ตอนคลายเนี่ยให้พยายามรู้สึกถึงการที่เขาคลายกล้ามเนื้อนะครับในตอน จำความรู้สึกนี้ไว้ทำบ่อยๆให้ท่านรู้สึกเออเนี่ยคือการคลายของกล้ามเนื้อเวลาที่ท่านนอนไปให้จำความรู้สึกนั้นไว้นะครับพยายามคลายนะตอนแรกถ้าไม่รู้สึกความรู้สึกถึงอย่างนั้นคือกัดไว้ก่อนกัดแน่นๆแล้วก็คลายนะกัดจนมันเมื่อยแล้วแล้วก็เราคลาย ความรู้สึกตอนคลายนะจะเป็นความรู้สึกที่ท่านควรจะต้องจำไว้เหมือนกับคนบางคนรู้สึกว่านอนแล้วมันไม่หลับมันมันแข็งเกร็งนะครับ วิธีก็คือตอนนอนลงไปเนี่ยท่านทำงี้ยักไหล่ขึ้นมา ยักแบบยักเยอะๆเลยยกให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้แล้วก็เกร็งทั้งตัวเกร็งเกร็งค้างเกร็งเยอะๆเลย แล้วก็ปล่อย จำความรู้สึกตอนปล่อยไว้ครับอย่างเดียวกันนี่คือการเทคนิคในการที่เราจะคลายกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายเวลาที่เราหลับได้นะฮะก็ลองไปทำดูนะฮะ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้ผลแล้วทำยังไงต่อนะครับแน่นอนว่า ถ้าเราปล่อยมันไปเรื่อยๆเนี่ยฟันมันสึกนะครับเราก็อาจจะต้องใส่ อุปกรณ์ทางทันตกรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เรากัดกลางคืนนะครับแต่ว่าแน่นอนมันก็รำคาญปากแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นถ้าท่านฟันแตกแล้วมันดูแน่นอนมันแพงกว่าอุปกรณ์ทางทันตกรรมอีกนะครับก็ต้องรักษากันยุ่งยากแล้วฟันผุบ่อยฟันแตกบ่อยก็ไม่ดีนะครับดังนั้นฟันก็จะหายหมดปากนะ ท่านก็ควรจะเอา เนี่ยตัวที่ว่ามันเมาส์กาดกัดไว้ตอนเวลานอนก็อันเนี้ยก็สามารถหาได้จากทางทันตแพทย์นะครับถ้าหมอผมไม่ทำนะครับเรื่องพวกนี้ผมทำไม่ได้นะก็ต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญก็ทำไปนะครับ แล้วถ้าทำแบบนี้แล้วมันไม่หายล่ะทำไงนะครับก็อย่างที่บอกบางคนที่มียาบางตัวที่กินอยู่เรื่องของจิตเวชเนี่ยนะครับก็ต้องลองสอบถามหมอทางจิตเวชว่าเราสามารถลดยาได้ไหมนะครับถ้าลดได้ก็ลองลดบางคนหายนะครับถ้าลดไม่ได้จริงก็อาจจะต้องใช้ยาตัวอื่นช่วยยกตัวอย่างเช่นยากาบาเพนตินพวกนี้เป็นต้นหรือบางคนใช้ยาตัวอื่นกลุ่มยาคลอนิดีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะสามารถช่วยลดอาการกัดฟันได้นะครับอ่าสำหรับการกัดฟันในเด็กอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยหายเองได้อาจจะมีข้อยกเว้นก็คือคนที่มีปัญหาทางด้านระบบประสาทเป็น cerebral palsy เป็น Down syndrome นะครับเป็น Rett syndrome เป็น เอ ดี เอช ดี หรือกลุ่มอาการที่เป็นเด็กซนมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเด็กที่สมาธิสั้นอย่างเงี้ยก็จะเป็นนะครับพวกนี้บางคนหายเองได้บางคนไม่หายก็ต้องไปรอดูแต่ละคนไปนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับหลายๆคนนะครับถ้าใครมีอาการอย่างที่บอกไปก็ลองไปตรวจดูนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านเป็นเยอะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแล้วมันไม่หายปวดหัวก็ปวดไม่หายนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ